คู่สมรสถ้าไม่มีใบทะเบียนสมรสสามารถสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมได้ไหม สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็จะมาตอบคำถามสมาชิกหลายคนเลยนะคะ ที่สอบถามเข้ามา มีคู่สมรสแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส แบบนี้จะสมัครในนามคู่สมรสของอสมได้ไหมป้าปอมีคำตอบมาให้นะคะ ถ้าคู่สมรสเป็นคู่สมรสกันตามกฎหมายนะคะ นั่นก็คือท่านจะต้องมีใบทะเบียนสมรสค่ะ แต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรส อันนั้นก็ไม่นับเป็นคู่สมรสนะคะ เพราะว่าเวลาสมัครท่านจะต้องใส่เลขใบสมรสด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็รีบไปจดทะเบียนสมรสกันเลยนะคะ อย่างพ่อแม่ของป้าปอตอนที่จะไปจดทะเบียนสมรสก็บอกว่าแก่แล้วไม่ไปดีกว่า แต่พอเขาบอกว่าจะโอนที่จะทำนิติกรรมอะไรก็จะต้องมีใบทะเบียนสมรสด้วย ก็เลยต้องไปจดทะเบียนสมรสกันตอนแก่มากๆค่ะ ทางอำเภอเขาก็เข้าใจอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอสมเราก็ไม่ต้องอายค่ะ ไปจดทะเบียนสมรสเลย ถ้าหากว่าใครไม่จดทะเบียนสมรส ถึงจะเป็นคู่สมรสถึงจะมีลูกด้วยกัน เขาก็ไม่นับให้เป็นคู่สมรสในกรณีนี้นะคะสำหรับท่านที่ไม่มีคู่สมรสก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ไม่มีก็คือไม่มี เพราะว่าท่านก็จะได้เสียค่าใช้จ่ายน้อยลงค่ะ ในอนาคตทางสมาคมมีแนวคิดที่จะลดจำนวนเบี้ยที่เก็บจากแต่ละคนอยู่นะคะ ถ้ายังไงเราก็คอยลุ้นกันต่อไปค่ะ ประมาณกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คู่สมรสก็จะได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกแล้วนะคะ ถ้าใครที่ประสงค์จะสมัครก็เตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามช่องไว้ด้วยค่ะ ติดตามช่องเพจด้วยนะคะ อยู่ใน Facebook ค่ะ ปอปอเจ้าเรื่องอสมนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ